ขนาดนี้ได้เพราะลูก เราวิ่งไม่แรงอ่ะเราก็ทำให้เล็กลงได้ และมาให้เล็กลงแล้วมันจะแรงขึ้น
อ๋อเพราะถ้ามันใหญ่ขึ้นแรงอัดมันก็น้อย
อืม
ก็ต้องพุ่งออกไปมันก็ต้องพอดีพอดีกับร้อยเมตรที่จะหมดพอดี
อ่า
ใช่ไหมครับ
จะหมดระยะนู่นหมดพอดี
มองอะไรครับอาจารย์เขามองอะไร
มัน ดูมันตันไม่ตัน พอมันตันแล้วมาอันตรายมันมีสิทธิ์ระเบิด
มีหน้าเวลาจุดผมเสียวว่าจะระเบิดไม่ไม่ไม่ระเบิดก็อยู่ที่ว่า
เนี่ยอยู่ที่จมูกเนี่ยรูขนาดเนี้ย เราอุดไว้เนี่ย